อนนี้เขาก็สิมาเฮ็ดกินเนาะเขาพักอยู่นี่แหละคืนนี้เนาะเอาสิมานอนอยู่นี่มามื้อนี้ก็มาสามคนเนาะนี่เขาถือดอกไฟเนาะดอกไฟถือมาแต่บ้านนี่เขาเกี่ยมดังไฟถ่านอยู่นี่เนาะเพราะว่ามันหน,นาวนะช่วงนีเน้เดือนสิบเอ็ดสิบสองนี่ก็อากาศ หนาวมาเด้อมาเด้อนี่ๆๆน,น,น,นี่กำลังปีกป่าเนาะปีกป่าแล้วก็มีปลาที่เขาต้มไว้อยู่ในหมอนี่จะนั่งเขาซิกิ้นเข้าอยู่นี่เลยเนาะนแต่ว่ากองเหมือนกับค่อนขอ้างโบแจงปัญใดเนะพี่น้องเนาะ กองฟื้นบักใหญ่เลยะวามหนาว้า,านฮาวว์ห้าฟื้นลายนี่นอนบไรนะคือนีหนาวแน,น,น่นอนเนาะหลังจากเฮากินเขาแล้วนะฮาซีไปเนื้องกบอีกเนาะ หอยเงียงกบอีกแต่เจ็ดโมงหอดสิบเอ็ดหรือว่าสิบสองโมงนะจึงกลับมาอีกมานอนอยู่นี่เนะนาะหะวอยู่นี่เขาเสกเกียมขินเข่าก่อนหลังจากนั้นเขาจึงออกไปเหียงกบเหียงเขียดเห็นบอ่ น,นี่ก็แม่นต้มต้มป่าเนาะต้มป่าอันนี้ปีงป่าเน,นี้ก็กินข้าวกับเกลือ้อีกแล้วมนนผมมีแนวอื่นเนาะมันแต่ป่าอย่างเดียวเนะเอาเขากินบอนนี้ มามามา,มา,มากินข้าวน้ำกันพี่น้องเตรียมนะโอ้โหเ,เข้าวหุงมันได้โคตรมากะแก่เลยข้าวนี่ก็ข้าหุงเอาเนาะหุงใส่หม้อเนี่ยนาะเพราะว่าข้าซอกห้าไม่พุ่งหรือว่าไม่หี้ยมันบ่มีเนาะ ก็เลยหุ่งในหมอนี่แหละถือหมอมาแต่บ้านแต่ว่าเสียงเฮาเ้ามันบ่คอยสัตว์ปานใดราว่าเสียงน้ำแห้งเนาะมา,มา,มา,าก,กน,นันโอ้ไฟกำลังขึ้นแห้งเนาะ Eh, okay. semakin makin enam kan, Mbak nih. Eh. Tumpah. นี่ก็แมนมือตอนเสาร์เนาะมือตอนเสาร์พอมาแต่วันนี้เนาะแต่ว่านี่ก็เวลาแปดโมงเสาร์านะเขาพักอยู่นี่เนาะเห็นบ่นบอลอ่ากระตูบของเขาเห็ดเนานะแต่ว่าเขามาพักอยู่นี่เนาะคืนนี้เนาะเขามาพักแต่ว่าตอนนี้เขาสีเกมกินเขานะ่าเนาะเกมเกมกินเขาเ่าเนะ้าเนาะพี่น้องเนาะ นอนคืนนี้กับน,นอนบลับเนาะมันหนาวแห้งนะลุกนอนลุกนอนหนาวไอลีพี่น้องเอ้ยลำบากลำบนเนาะไปอยู่หากินตามธรมรมชาติบานเฮากระยากเพราะว่าช่วงนี้ส่วงมันหนาวสำหรับอาหารเช้ามือนี้ก็อันนี้ข้าวเที่ยวหุ่งใส่หมออันนี้แหละเนาะแล้วก็นนี้แมน ฝ่าอันนี้แมนแกงนกแกงนกที่เขาเยื่อคืนนี่นะฮาได้เอาเห็ดแกงนกเลยมือนี้นะ,น,ะนกบุหูซื้อนกมานนะกกเห็นบอกให้นอกอแกงนกส,นสำหรับสำหรับอาหารเสรามือนี้กับมือสมนีแหละสอกหากิน อันนี้ก็มีกบอีนี่กบแถวปีกนะเอามาพี่น้องกินน้ำกันเขามา หลังจากเอาคินเขาแล้วจึงไปหาปลาต่ออีกแล้วจึงคอยกลับบ้านเนาะพี่น้องอะไรอ่างนี้มาๆแตกๆมามา,มาแตกๆอ่มานีเลย พอกินอยู่จ๋าไปเด้อจ๋าไปเด้อจาาเฮาก็พอกินเนาะตามธรรมชาติคันอยู่บ้านนี่บ่ได้กินแบบนี้คันาดไปซอกหากินก็ได้กินอยู่ไทยแมาก็จะไให้ติออนแต่สําหรับคลิปนี้เฮาจะบ่ได้ถ่ายตอนเฮาไปหาเนาะเพราะว่าห้วยนี่มันยากเนาะ มันเฮลายคือมื่อคืนนี้ไปเนียงกบเงียงเคียดกับวุฒิไทยให้พี่น้องได้สมนในเบิ่งเนาะแต่ว่าคลิปนี้เขาก็จะจบลงเพียงเท่านี้นะต้องขอโมกขอบใจทุก่านที่เขามาเบิงงมาสมแต่ต้นจนจบนะพี่น้องเนาะขอบใจหลายๆ